ครับรีวิวรถนะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเนาะนี่มีรอย ถากรอยเหมือน สีถลอกนะฮะ นี่มีรอยแตกรอยร้าวรอย หนึ่ง ก็มีรอยตรงนี้ รอยนิดหน่อยฮะไม่รู้รอยอะไร ตรงนี้รอยเปื้อน เดี๋ยวดูภายในนะครับ คู่หน้าหุ้มใหม่นะครับ มีรอย ร้าวๆ ครับ นี่จะมีต่อลายแตกใช้งาน ฝั่งนู้นพับลงนะครับเมื่อวานไปขน รองกองมา โอเคครับ